โอเคครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ ก็สุกัญญา เบาเนิดนะคะ ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สาม พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับผมวันนี้มีงานอยุธยานาวาใช่ไหมครับ ลองเล่าความเป็นมานิดนึงว่าทำไมจัดงานนี้ขึ้นมาอะไรเพราะอะไรครับ
ค่ะ ก็คือ อ่า เป็นโครงการท่องเที่ยวโบราณสถานยามค่ำคืนนะคะ ของกรมศิลปากร ซึ่งเป็นโครงการที่มีการส่งเสริมให้มีการ อ่า เปิดแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นโบราณสถานหรือพิพิธภัณฑ์ในภาคกลางคืน ซึ่งกรมศิลปากรได้ดำเนินโครงการ อ่า แบบนี้มาเป็นปีที่สาม โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในภายใต้สังกัดสำนักศิลปากรที่สามอะค่ะ ก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกระทั่งถึงปัจจุบัน แล้วก็ในแต่ละปีอะค่ะ เราก็จะมีการ เอ่อ คิดธีมงานให้มันมีความน่าสนใจ อ่า มีทั้งเรื่องวิชาการ แล้วก็มีทั้งเรื่องศิลปะ อ่า การแสดง มีทั้งเรื่องของอาหารพวกนี้ค่ะ อย่างปีนี้ก็จะอยู่ภายใต้ธีมงานอยุธยานาวาเมืองท่านานาชาติ ร่มพระบารมีสิริยาลัย ก็ ก็พูดถึงในเรื่องของความที่อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองน้ำ เป็นที่รู้จัก อ่า ใน ใน ในภาพลักษณ์ของความเป็นเมืองน้ำ เมืองน้ำในที่นี้ก็หมายถึงว่า เอ่อ กายภาพของตัวเมืองมีน้ำล้อมรอบ มีลักษณะของคูคลองต่างๆมากมาย จนเป็นที่ เอ่อ กล่าวขานว่าเป็นเวนิสตะวันออกนะคะ ก็คือความเป็นน้ำ พอเป็นความเป็นน้ำปุ๊บเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการค้าการเดินทาง ก็จะมุ่งมาที่เรื่องของความเป็นเมืองท่านานาชาตินะคะ แล้วก็ เอ่อ ร่มพระบารมีสิริยาลัยเนี่ยก็ ก็คือสถานที่จัดงานหลักนะคะ ก็คืออยู่ที่วัดชัยวัฒนาราม ซึ่งเป็นวัดสำคัญที่ อ่า ตั้งอยู่ในฝั่งตรงข้ามกับพระตำหนักสิริยาลัย เพื่อเป็นการ อ่า นำพวกศิลปะการแสดงอะไรต่างๆค่ะ มา อ่า นำมาเสนอเพื่อให้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงที่มีคุณูปการต่อการรักษามรดกศิลปะวัฒนธรรมค่ะ เราก็เลย เอ่อ เป็นที่มาของงานอยุธวะ อยุธยานาวาเมืองท่านานาชาติ ร่มพระบารมีสิริยาลัยในปีนี้ค่ะ
ครับผมก็มีทั้งงานภาคบันเทิงงานท่องเที่ยวแล้วก็วันนี้ก็เป็นงานวิชาการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือแน่นอนค่ะ กรมศิลปากรกับเรื่องของงานวิชาการเนี่ย ก็ต้องรักษาความเป็น เอ่อ ตัวตนอันนี้นะคะ เรื่องของความเป็นวิชาการก็มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีกิจกรรมในภาคกลางวัน ภาคกลางวันในที่นี้จะจัดอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา ก็จะมีการเสวนา เอ่อ ทางวิชาการในหลายๆ ในหลากหลายหัว หัวข้อภายใต้ธีมของ เอ่อ กิจกรรมในภาพรวมที่จัดนะคะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของ ศูนย์กลางการค้านานาชาติซึ่งจัดไปเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่เป็นวัฒนธรรม ที่เกี่ยวข้องกับสายน้ำเป็นวัฒนธรรมที่อันเนื่องมาจากสายน้ำต่างๆแล้วนอกจากนั้นมันก็ยังมีเรื่องของการพูดถึงความเป็น นานาชาตินะคะความเป็นพหุทางด้านวัฒนธรรมในอีกหลายๆหัวข้อด้วยกันซึ่งก็ผู้ที่สนใจสามารถติดตามผ่านเพจของ
กรมศิลป์
กรมศิลปากรเพจของอุทยานแล้วก็รวมถึงพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาว่าในแต่ละสัปดาห์นั้นๆเนี่ยจะมี การเสวนาพูดคุยกันในเรื่องใดบ้างซึ่ง การเสวนาหรืองานของเราอะค่ะเราเริ่มแล้ววันนี้เป็นวันที่สองแล้วก็จะจัดต่อเนื่องยาวสิบวัน
สิบวันไปเลย
แล้วก็ตลอดเดือนมกราคมเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ขอให้ติดตามนะคะถ้าใครที่สนใจเรื่องความเป็นวิชาการก่อนที่จะ ไปนำไปสู่กิจกรรมในภาคกลางคืนเนี่ยเราก็มาเติมความรู้กันสักหน่อยในเรื่องของความเป็นวิชาการในแต่ละหัวข้อที่มีผู้ผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงความรู้ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องเนี่ย ได้มาพูดคุยได้มานำเสนอพวกองค์ความรู้ต่างๆให้กับผู้คนที่ที่สนใจอะค่ะแล้วก็เรายังมีกิจกรรม ที่นี่นะคะที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเรื่องของการประกวดแมวอ่าก็คือเป็นแมวไทยโบราณคืนถิ่นกรุงศรีปีที่สองซึ่งจัดต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วภายใต้ธีมงานอายุเอ่อภายใต้ธีมงานสี่วัดหนึ่งวังเมื่อครั้งต้นกรุง ก็เนื่องจากว่าแมวเป็นสัตว์ที่ ถูกยกย่องว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ตามที่ครม.ได้มีมติในสดๆร้อนๆที่ผ่านมานะคะแล้วก็ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบทอดเรื่องของ การเลี้ยงแมวที่เป็นแมวไทยแล้วก็ การย้อนรำลึกถึงหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในตำราแมวต่างๆที่เป็นบันทึกสมุดข่อย แล้วสิ่งที่สืบเนื่องเกี่ยวกับแมวอีกหลายๆประการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ดนตรีก็เกี่ยวกับแมวหลายเรื่องนะคะ เรื่องของของสะสมเรื่องของโบราณวัตถุที่เป็นลักษณะรูปแมว
อืม
อ่ารวมไปถึงเรื่องของการสาธิตคัดลอกตำราแมวแล้วก็ประกวดแมวจริง ในในห้าประเภทด้วยกันก็ขอให้ติดตามนะคะก็ งานนี้จะจัดกันอ่าสองวันแต่วันประกวดจริงๆก็คือวันที่สิบเอ็ดมกราคม
วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคม
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และในงานเนี่ยจัดสองวันวันแรกเนี่ยก็จะเป็นการออกร้าน
ครับผม
การออกร้านการออกบูธของสะสมของที่ระลึกแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารที่เกี่ยวกับแมวอันนี้ก็จะมีผู้ประกอบการหรือ กลุ่มบุคคลที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะแล้วก็เชื้อเชิญเขามาให้ร่วมกิจกรรมอ่ะอันนี้ก็คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในภาคกลางวันที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาอ่าต่อจากนั้นเรายังมีกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์อ่าจันทร์เกษมด้วยซึ่งก็จะเป็นอ่าการเปิดให้ชมวังในภาคกลางคืน
อืม อ่าครับ Night Museum
อ่าแล้วก็ ค่ะแล้วก็จะมีการชมโบราณสถานมีกิจกรรมอ่าที่น่าสนใจก็คือสายมูอยู่ต้องมาก็คืออ่าโบราณวัตถุก็มีความศักดิ์สิทธิ์ใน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 ลักษณะของตัวเองก็คือเรื่องของสายมูอยู่ต้องมาก็คือการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพระราชวังจันทร์เกษมนะคะมีทั้งพระพิฆเนศมีทั้งพระพุทธรูปนะคะอ่าแล้วก็มีชาววังชวนขึ้นหอก็จะเปิดหอพิสัยสัญลักษณ์เป็นหอสูงที่อยู่ในพระราชวังจันทร์สามารถชมวิวทิวทัศน์ของพระราชวังจันทร์ในมุมสูงได้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ สายยูสายมูอยู่ต้องมามีเรื่องของ ชาววังพาชมนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือจะมีกิจกรรมสาธิตขนบประเพณีธรรมเนียมเกี่ยวกับในรั้วในวังเรื่องของการทำน้ำอบน้ำปรุงเรื่องของการทำอาหารถนอมอาหารร้อยมาลัยอะไรพวกนี้ค่ะก็จะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวังจันทร์ จะเป็นภาคกลางคืนแล้วก็ที่ไฮไลท์สำคัญก็คือภาคกลางคืนที่ วัดชัยวัฒนารามก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องมีมีทั้งเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรมมีการชมไฟประดับโบราณสถานมีทั้งเรื่องของการออกร้าน ตลาดโบราณนานาชาติก็มีการบรรเลงดนตรีอะไรตลอดทั้งงานก็จะคึกคักนะคะในส่วนของวัดชัยวัฒนารามแต่ถ้าใครที่สนใจจะชมบรรยากาศโบราณสถานยามกลางคืนแบบเงียบๆสงบๆดิ่งตัวกับบรรยากาศ โดยที่ไม่มีมโหรสพอะไรรบกวนก็เชิญไปวัดพระราม
อืม
ค่ะวัดพระรามจะไม่มีกิจกรรมอะไรแต่ก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งของการท่องเที่ยวจะไปอยู่เงียบๆไปถ่ายภาพสวยๆไม่มีผู้คนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งค่ะของวัดพระรามอันนี้ก็คือภาพรวมของงานทั้งหมดของอยุธยานาวาเมืองท่านานาชาติร่มพระบารมีสิริอาลัยค่ะ
จังครับ เรื่องของวัฒนธรรมมันเป็นรากเหง้าของความเป็นไทยแล้วทางอยุธยาเราก็มีเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่ที่ส่งต่อมาถึงอยากเชิญชวนให้คนรุ่นใหม่แล้วก็ประชาชนมาสนใจวัฒนธรรมผ่านงานนี้
ค่ะก็งานที่เกี่ยวที่เราทำอยู่ทุกวันนี้คือเราทำอยู่บนพื้นฐานของตัวที่เป็นที่เรียกว่าทุนทางวัฒนธรรมซึ่งทุนทางวัฒนธรรมถึงแม้ว่าปัจจุบันที่เราเห็นเพียงแค่เศษซากนะคะแต่ว่าเศษซากเหล่านั้นเนี่ยมันมีคุณค่าและมีความหมาย เมื่อเราเราทำการอนุรักษ์อนุรักษ์ก็คือเรื่องเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องโบราณคดีอนุรักษ์อนุรักษ์ก็คือทำให้มันเกิดคุณค่า ถึงจะทุกคนถึงจะเห็นความสำคัญตรงนี้ได้เมื่อคุณค่าเกิดต่อจากนั้นเรามาทำให้มีมูลค่า กิจกรรมต่างๆ แล้วก็มิติที่เราเปิดให้มีการแบบเที่ยวชมในรูปแบบใหม่ที่กลางวันก็สวยกลางคืนก็สวยยิ่งกว่าเนี่ยมันคือการเติมมูลค่าเพิ่มให้กับสิ่งที่เป็นต้นทุนอันนี้ค่ะ
อืม
อันเนี้ยหมายถึงว่า เอ่อใครที่สนใจเรื่องนี้คืออยากให้มองไปอย่างลึกๆนะคะว่ามันไม่ได้แค่เป็นเพียงเศษซากเป็นโบราณสถานเป็นโบราณวัตถุอย่างเดียว แต่ว่ามันให้ความความรู้นะคะหนึ่งคือให้ความรู้สองคือให้ประโยชน์และสามารถที่จะสร้างมูลค่า ให้ผู้คนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
ได้ก็มาชมกันได้นะครับ
ค่ะ มาชมกันได้ค่ะ
จนถึงกุมภาเลย
ใช่ค่ะก็ถ้าเข้าเที่ยวชมก็มีค่าธรรมเนียมเข้าชมโบราณสถานตามปกติค่ะ
นะครับ ถูกมากสิบบาทเองอ่าได้ครับ
ใช่ค่ะก็เชิญชวนทุกคนนะคะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ